สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 7 ตุลาคมนะครับ ผมพอมีเวลานะครับ ก็มาอัดคลิปนะครับ คลิปนี้ผมก็จะสรุปแนวทางนะครับ ในงวดวันที่ 16 ตุลานะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะรับชมนะครับ มาอ่านคำเตือนกันก่อนนะครับ วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะครับ เหมาะกับบุคคลอายุ 20 ปีขึ้นไปนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็คนที่ติดตามนะครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ คลิปนี้ผมสรุปให้ดูกันเลยนะครับ ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นสูตร 25 ชุดนะครับ ที่ทำไว้นะครับ ไอ้ที่วงๆเนี่ยครับ ผมมาจับชนอีกสูตรของอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่แบ่งปันมานะครับ เป็นสูตรเข้าบนนะครับ เข้าบน 15 ชุดนะครับ แล้วก็ถ้าเขาบอกว่าถ้ามาล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ตัวกลับนะครับ ถ้ามาล่างนะครับ ถ้ามาบนก็จะเป็นตัวตรงนี่ครับ นี่ตัวตรงบนนะครับ ถ้ามาล่างก็จะเป็นตัวกลับนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มีอีกท่านอาจารย์หนึ่งนะครับ สูตรหนึ่งนะครับ ที่งวดที่แล้วเขา ที่เห็นนะครับ เข้า 59 นะครับ ผมก็เอาตัวเด่นของเขามานะครับ เพื่อจะมาตัดในชุด 25 ชุดนะครับ ให้เหลือน้อยนะครับ งวดที่แล้วเขาเข้าตรงนะครับ ล่างนะครับ ก็ 59 นะครับ ก็ไอ้ที่วงๆนะครับ ผมก็ได้คัดมานะครับ คัดจากชุดล่างนะครับ ที่ตรงกันนะครับ แล้วก็ชุดบนนะครับ ครับ ชุดบนที่ตรงกันนะครับ คัดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณ 1 2 3 4 5นะครับ 5 คู่นะครับ บนนะครับ ล่างก็ 5 คู่นะครับ อันนี้ล่างก็ส่วนล่างนะครับ อันนี้บนก็ส่วนบนนะครับ ผมเอาชุดที่เขาให้มานะครับ มาตัดกับสูตร 25 ชุดของผมนะครับ ก็จะเหลือ 10 คู่นะครับ แต่ผมคัดแล้วก็อันนี้บนนะครับ อันนี้ล่างนะครับ ถ้าจะให้มันน้อยลงอีกหน่อยหนึ่งครับ ผมก็ขอตัดตัวนี้ทิ้งนะครับ ตัด 82 นะครับ 228 นะครับ นี่ ตัด 82 ทิ้งนะครับ ก็เหลืออยู่ นี่ครับ เหลืออยู่ 1 2 3 4 นี่ครับ เหลือ 8 ชุดนะครับ ในงวดวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ 2567 นะครับ ใครชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ อันนี้ผมทำนะครับ ผมก็ไปซื้อเหมือนกันนะครับ ซื้อเองนะครับ พลาดไงผมก็ไม่โดนเหมือนกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เจอกันอีกทีนะครับ วันที่ 17 นะครับ 17 หลังหวยออกนะครับ เรามีเวลาจะมาพูดคุยกันอีกทีนะครับ หลังวันหวยออกนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เอา 8 คู่นะครับ ไปเล่นเอากันนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ